ครับพี่น้องหลังจากที่ ก็ได้มาตกปลาหลายมื้อแล้วพี่น้องหลังจากที่บ่ค่อยได้เข้าไปหาพี่น้องครับ บ่ว่างพี่ใดครับพี่น้อง มื้อนี้ว่างก็เลยออกมาตกปลาครับมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้ตัวที่สองนี่พี่น้อง พอดีผมฟ้าวไปเอากระแป๋งนั่นครับ ไปเอากระแป๋งนั่นมาตักน้ำใส่ กันมั่งนั่นเนาะลากลากเบ็ดลงไปพี่น้องครับพุ่นน่ะเปียกเลยพุ่นน่ะตัวเบ็ดอ่ะไอ้ตัวคันเบ็ดเปียกไปเลยครับนี่ โอ้กระชากลงไปปุ๊บทีเดียวลงไปเลยครับ ผมฟ้าวแล่นมาคั่วท่านอยู่ นี่ครับเป็นตัวแรกตัวแรกจะเป็นตัวนี้ นี่นะกำลังสิไปเอากันอะไร เอากระมังมาไอเอากระแป๋งมาตักน้ำใส่ปลาครับ มื้อนี้แดดดีสำหรับพี่น้องโอ้ยเอาย้อนลงแบบแป๊บเดียวครับ สามสี่มือที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกดูหลายย้อนแล้วเซยครับพี่น้องจนทุ่มนึงก็เซย <laughs> ครับมื้อนี้ก็มาแก้ตัวครับ มีหอดน้ำมากินพร้อมพี่น้องมีหอดกองเขาครับ ในอุปกรณ์อันนี้ก็จะเป็นถังใส่เดือนครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ ดึงพึบลงไปผมเองที่แรกผมยังดึงขึ้นมาผมก็ค่อยดึงขึ้นมาพี่น้องย่านเขาหลุดนะครับ <laughs> กระชากเขายัน ไม่ได้บ่ยันบ่กล้าดึงแง่งปานไหนย่านเขาหลุด นี่นะครับแดดดีก็สิมีปลากินเบ็ดตีอยู่ครับ อยู่หมองเก่านี่แหละพี่น้องสาปลาคือเก่านี่แหละครับหมองเก่านี่ละ หมองหาปลาหมอง ผู้เฒ่าเอาปลามาเลี้ยงไว้นี่แหละพี่น้อง เลี้ยงไว้จะกินนี่แหละครับ ดิ้นดิ้นลูกดิ้นบ่ต้องดิ้นบ่ต้องดิ้นลูกเดี๋ยว โอ้ยอันนี้เต็มคาราเบลแล้วพี่น้องครับเอาเอาดิ้นไปก่อนลูก โอ้โหนะตัวเบ็ดเต็มเลย ขออนุญาต เอาปลาออกไปน้องผมจะเอาได้ป่ะ ให้พี่น้องเบิ่งซ้ายก่อนจะน้อยครับเด้อผมขออนุญาต เอากล้องไปทางอื่นก่อนเออโอ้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  เย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น อืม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  ออกได้แล้วครับพี่น้อง ครับโอ้ตัวบักไงเลยพี่น้องครับเอา เบลอเฮอเลย กูนะ เบลอเลยครับ จะขีดน้อยเนาะ กี่ลูกกับผมไม่สั่งครับ ไว้ใส่สวยๆเลยอ่ะสองตัวแล้ว อ้าวโอ้ตัวใหญ่กูกันหลายเลยพี่น้องครับนะโอ้คนละใส่เลยครับพี่น้อง โอ้สุดนะ สองตัวเนี่ยป้าตอนแม่กับลูกกันเลยครับนี่ เมื่อวานเนี่ยพี่น้องเมื่อวานอัน เมื่อวานเนี่ยเป็นอากาศเป็นครึมๆนะครับ ผมมาจอบเบิ้งเขาเนี่ยเขาขึ้นเต็มพี่น้องอยู่ฝั่งพุ่นครับ ฝั่งที่ว่าหลอดไฟพุ่นล่ะมีแต่ตัวใหญ่ครับฝั่งพุ่น ขึ้นโตนี่เต็มมาเลยโอ้ถ้ามีอันมีปืนฉมวกมายิงเดี๋ยวได้เลยนะครับนี่ ขึ้นไม่ได้โตมงามไหม อืมโอ้โหปลาคอป่ะพี่น้อง นี่น่าจะเป็นปลาคอครับนี่นี่ อู้ ว่าจะมาใส่เบ็ดเงี้ยร้อยย่ำใดก็ยังบ่ได้มาใส่จักเทียอยู่ครับนี่ พ่อกับแม่ว่าพ่อตากับยายบอกว่าปลาคอหลายเด้อลูกมาเอาไปขึ้นมากินนี่เด้อเพราะมันจะกินปลาน้อยเบิด อันคลิปก่อนนี่ผมยัง รอๆเบิ่งนี่สิมีปลาลูกปลาพี่น้องผมถามผู้เฒ่าผู้เฒ่าว่าเป็นปลาลูกปลาสลิดครับ เต็มอยู่เดี๋ยวนี้มื้อนี้คือคือบ่ขึ้นมาเนาะมื้อนี้ ปกตินี่เต็มเลยครับนี่ นี่นะครับอยู่ขอบฝั่งนี่เต็มเลยครับ ลูกปลาสลิด เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เงียกันแป๊บนึง แป๊บนึงครับ โอ้ยเดี๋ยวเบ็ดลงก่อน อยู่ผู้เดียวผมมีผู้ใดทายให้พี่น้อง เสียงสีดังจักหน่อยครับเด้อพอดีอันพี่น้องเพิ่นสูบน้ำใส่หน้าครับ เอามันลุ้นน้ำกันว่าอัน ไม่นี่สิได้ปลาหยัง เอาละพี่น้องเอาลงนะครับ นะ นะ เดี๋ยวเบิ่งปลาได้อพี่น้องเด้อครับอู้ตัวงามครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวงามตัวงามเลย ต่อแล้วพี่น้องเอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว เอาแล้วครับพี่น้องกระท้อยเหลืองๆนั่น เห็นว่าเขาลงแป๊บเดียวครับมือแดดแดดร้อนๆเนี่ยแป๊บเดียวแล้วล่ะพี่น้อง อ่ะตับตับตับแล้วเด้อพี่น้อง ถ้าสมมติว่าเขาดึงเขาดึงทุ่นลงไปนี่จะเป็นปลาใหญ่ดิพี่น้องถ้าตอดตับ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 นี่ลักษณะนี่อาจจะเป็นปลาน้อยครับถ้าแม่งเขาดึง ดึงไอ้ ทุ่นเหลืองลงไปนี่แม่นนั่นแหละครับนี่ เมื่อกี้เขาดึงทุ่นเหลืองปุ๊บแล้วก็กระชากลงไปเลยครับ รุ่นมารุ่นกันสิเป็นปลาหยัง ตับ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  ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เข้าไปไหนพี่น้องครับเด้อบ่ค่อยได้ไปหาปานไหนครับเพราะว่าผมก็ติดธุระหลายๆอย่างครับพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้เข้าไปหาพี่น้องปานใดครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องครับเด้อ กิจทยอยไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง เป็นปลาหน่อยเลยลักษณะนี้บ่ดึงลุงจักเทียนี่ มันตอดเงี้ยเบิดแล้วบ่ หืมเงี้ยเบิดแล้วครับพี่น้อง กินจนเงี้ยเบิดแล้วครับ เศร้าตอดโดนแล้วโอ้เศร้าตอดอยู่ตอดอยู่ตอดอยู่ เขาบ่ลากลงพี่น้องพี่น้องครับ เขาต้องดึงดึงดึงทุ่นลงไปนี่แม่นนั่นแหละครับนี่ ปลาเข็งหน่อยบ่ฮึ แน่จริงดึงดึงลงไปเลยดึงทุ่นลงไปเลยแน่จริงดึงทุ่นลงไปเลย บ่ดึงทุ่นบ่บ่บ่ดึงอาชีก็เป็นปลาหน่อยครับพี่น้อง ตับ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 นี่ อ่ะก็ฟังเสียงเขียดไปพร้อมนะพี่น้องเขียดจีน่าห้องแล้วครับนี่เริ่มค่ำแล้วหกโมงแรงก็กลัวแล้วครับนี่ เอาเอาเลยพี่น้องเอาแล้ว ดึงลงไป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  ดึงลงน้ำไปดึงลงน้ำไปดึงลงไปดึงลงไป เมื่อกี้กระส่งหลากๆครับพี่น้อง เมื่อกี้กระส่งหลากๆ เขาบ่ดึงลงไปน้อยเนาะ เขาบ่ดึงเดี๋ยวผมขออนุญาตตักน้ำใส่อัน ใส่ให้ปลากันนะพี่น้องครับเด้อ โอ้ยยานมือถือตกน้ำเด้ <laughs> มือถือตกน้ำแล้วงานเข้าเลยพี่น้อง งานเข้าเลย ได้ยัดสองตัวพอดีครับสิ ผมเอาไว้กินน้ำให้ผู้เฒ่าเราเอาไว้กินน้ำครับนี่ ขออีกสองตัวเดี๋ยวบ่ เงียบเบิดแล้วครับพี่น้องนี่เงียบเบิดแล้ว สองตัวนี้ใหญ่ ตัวที่สองไม่ได้ใหญ่ดีครับในตัวงามครับ เรียบร้อยแล้ว ตัวงามไม่ดี โอ้ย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  เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องอันนั้นเงียบเบิดแล้วครับนี่ พี่น้องเบิ้งขอบสายอีกทีนึงผมขออนุญาตใส่เงี้ยอีกทีนึงพี่น้องเด้อครับอย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อโอ้ยโอ้ย เอาวะล่ะ ก็ตอดแห้งแท้ มาเก็บเงี้ยไหมก่อน โอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องหล่นนะครับ นี่หล่นเลย ตับ พี่น้องครับเต็งเงี้ยแป๊บนึงเด้อ วางเบ็ดไหมครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันไหมครับ เบ็ดไปยัง เอาลงไหมแล้ว ครับเหลือง ผมตกผมยางตกรอบสายพี่น้องทั้งคุณบ่กินนะครับเนี่ยทั้งคุณบ่กินเบ็ดเลย บ่กินนะครับมากินอยู่หม่องนี้คือเก่า อ่ะต่อเลยแล้วพี่น้องต่อเลยแล้ว ยิงปลาหน่อยปลาใหญ่เขานี่ ต่อทันทีบ่ค่อยมีบ่ค่อยบ่ค่อยมีลุ้นปานใดครับ ถ้าดึงดึงพวดลงเนี่ยแม่นนั่นแหละ ผมก็บ่แน่ใจกันเดี๋ยวผมยางอ้อมสาแหมปลาบ่กินเบ็ดมากินเบ็ดอยู่วังนี่คือเก่าครับนี่ จะเป็นวังปลาเป็นอ่าวปลาเลยครับนี่ ถ้าเขาไปหาพี่น้องซ่าแน่ก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องครับเด้อ ช่วงนี้ผมบ่ค่อยจะว่างปานใดครับพี่น้อง ปลาน้อยครับพี่น้อง พวกนี้ธุระหลายๆอย่างครับพี่น้องโอ้ยโหแทบบ่มีเวลา เลยครับช่วงนี้ ครับเข้าฮอดบ้านก็เมื่อยก็ล้าแล้วเฝ้าเฮ็ดได้อยากเนาะกินเฝ้าอาบน้ำแต่งตัวนอนครับ เมื่อยล้าแฮง เดี๋ยวเสร็จธุระพอแล้วครับผมจะเข้าไปหาคือเก่าเด้อพี่น้องครับเด้อ ลากแล้วพี่น้องลากแล้ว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  ลากไปเลยเต้ลากไปเลยลากไปเลยลากไปเลยดึงลงดึงอันกระท้อยลงอัน สาเลย ปลาน้อย สองไม้เลยครับพี่พี่น้องมีแต่ปลาหน่อยตอด อู้ฝุ่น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 ขึ้นสองตัวครับ ตัวนี้ฝุ่นตัวนี้ฝุ่นตัวนี้ว่าเขา อู้เป็นฝูงพุ่นนะเป็นน้องเออดำๆนะขึ้นเป็นฝูงนะครับ เลยกระท้อยไปนะครับพี่น้องโอ้โห ดำๆเลยครับนี่ ปลานิลน้อย บ่ปลานิลกับปลาสลิดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ขึ้นเป็นฝูงนะครับปลาปลาน้อยขึ้นเป็นฝูงเลยมันรอบกระท้อย รอบทุ่น เขาตอดซื่อๆเขานะเขาจะอยู่หลายตัวแล้วเขาทยอยตอดพี่น้องเขาลุ่มตอดกันครับลักษณะนี้ ถ้าเป็นปลาอย่างนี้ก็ตอดปุ๊บๆแล้วดึงลงเนี่ยแม่นเลยครับ อันนี้ปลาน้อยนี่มีปลาน้อยเลยล่ะ ตอดกินเนี่ยผมบ่จะซื้อดอกนี่ เอาล่ะพี่น้องเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าเลยครับเด้อพี่น้องนะครับเด้อผมขอ จัดการเบ็ดก่อนครับนี่ เป็นปลาน้อยแล้วครับนี่ ครับสวัสดีครับ